นั่นแหละประมาณสักทุ่มกว่าๆก็ได้ยินแต่เสียงพระสวดมนต์ นะได้ยินแต่เสียงพระสวดมนต์ก็ถามเด็กน้องชาย ว่าใครเปิดวิทยุนึกว่าเขาถ่ายทอดงานศพบอกว่าไม่มี นะโทรทัศน์ก็ไม่มีใครเปิดอ่ะ แล้วเสียงพระสวดมนต์ที่ไหน นะ แถวนี้เหรอ ก็ไม่เห็นได้ยิน นะอีกคนผมก็ยังไม่เชื่อหรอก นะ กี่คนกี่คนที่เข้ามาดูแลอาการไข้ผมก็ถาม แล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะสวดอะไรกันนานนักหนา นะครับ ไปถึง3 ทุ่มอะไรนะ ปุ๊บหลับไปบ้างพอตื่นปั๊บจะได้ยินเสียงสวดมนต์ นะก็บอกว่าไม่มีหูฝาดไปแล้วล่ะ เพ้อว่างั้นนะถูกว่าเพ้อ นะครับ <coughs> ในที่สุดก็หาย แม้ถ้าตายตอนนั้นเข้าใจไปสู่สุคติโลกสวรรค์เสียดายน่าจะตายแต่ตอนนั้น <laughs> ปรากฏเป็นนิมิตอะไรทำนองนั้น <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าเราทำกุศลหรือเสพจนคุ้นนะครับใจมันก็จะน้อมไปง่ายเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะเราต้องการที่พึ่งอยู่แล้วไง นะครับ
อาจารย์ส่วนใหญ่ถ้าเป็นไข้มากๆจะคิดถึงคุณแม่นะ แล้วจะเป็นอะไรคะถ้าเกิดเราตาย
อ๋อแต่จะคิดถึงคุณแม่มันหลายกรณีอยากจะให้ มาเยี่ยมเพราะว่าอยากจะเห็นคนที่ รักเรานะไม่ใช่อยากเห็นคนที่เรารักแบบไอ้คนตายคนที่รักเราจะมาดูแลเราจะมาเห็นใจเราจะมาอย่างนั้นอย่างนี้ปรารภตัวเองเป็นสำคัญเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางทั้งนั้น นะครับ <coughs> ก่อนหน้านี้ก็เที่ยวหลงคนนั้นคนนี้ไปนะครับ นะ จะเยี่ยมไปเยี่ยมแม่สักคราวยังไม่มีเลย2 เดือน3 เดือนโผล่หน้าไปสักคนนะครับ แต่เวลาตายนึกถึงแต่แม่ จริงๆนะครับ ไอ้แฟนเฟิร์นอะไรที่ไปหาทุกวันขาดกันไม่ได้ไม่นึกถึงเลย นะเวลาจะตายก็จริงนึกถึงแม่เพราะแม่นี่แหละ นะรู้ชัดเลยว่ารักเรา <coughs> นอกนั้นก็เที่ยวไปรักเขาเปล่าไปหมดคนนั้นคนนี้แต่แม่เนี่ยรักเราแน่ๆพ่อเราก็เหมือนกันนะครับแต่ระหว่างแม่กับพ่อนะยังสู้แม่ไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นเวลาจะตายก็จะนึกถึงแม่ ซึ่งมันก็ดีนะถ้าจะหากว่าแม่มาเยี่ยมจริงๆนะครับ <coughs> เราก็พอเห็นแม่ก็แม่เราอะกุศลจิตมันเกิดได้ ไอ้ความ รู้สึกที่นับว่าเป็นความกตัญญูนะมันเกิดได้ใจเป็นกุศล นะครับ เห็นคุณของแม่อะไรกันขึ้นมา
แล้วถ้าอย่างนี้ถ้าเกิดห่วงว่าเอ๊ะถ้าเราตายไปแล้วไม่มีใครดูแลแม่นะอย่างนี้ เราไม่เสียตังค์เลย
ไม่ค่อยจะมี ถ้าจะมีก็ก่อนหน้า จะตายจริงๆนะมีความคิดยังไปนั่นไปนี่ได้เอ๊ะถ้าเราตายแล้วใครจะดูแลแม่แต่พอตายก็จริงๆนะห่วงตัวเองคนเท่านั้น นะครับ
อาจารย์คะที่อาจารย์เล่าเรื่องของชาวทมิฬที่เป็นประมงนะคะตอนหลังได้สมาทานก็คืออันนี้
ครับ
กุศลให้ผลก่อนใช่ไหมคะหลังจากที่ตายไปแต่ว่าอกุศลก็ยังรอให้ผล
อกุศลก็ยังเขาก็ เพียงแต่เขายังไม่ได้โอกาสเขาก็รอไปก่อน นะ รอไปก่อนได้โอกาสเมื่อไหร่ก็ค่อย จิกตีเมื่อนั้น แต่ ขอแต่พวกเราอย่าคิดว่าจะไปทำ จิตให้ดีก่อนเวลาจะตายอะไรนะครับถ้าไม่คุ้นเคยกับ กุศลมาก่อนนะครับ ในเวลาตายนะโอกาสที่จะเกิดกุศลง่ายๆทำนองใหญ่ที่เป็นตัวอย่างนี้มันลำบาก นะครับ ต้องฝึกแต่เดี๋ยวนี้ ท่านถึงได้ยกอุปมา ว่า คนที่ ไม่เคยหัดว่ายน้ำว่ายน้ำก็ไม่เป็น นะครับ โดยสารเรือไปเรือแตก กลางแม่น้ำกลางทะเล แล้วก็ไปเที่ยวตะโกนลอยคอตะโกน ถามคนบนฝั่ง ว่าคุณว่ายน้ำเนี่ยเขาจะทำกันยังไงเนี่ยว่ายน้ำเขาทำกันยังไง นะแล้วมันจะสำเร็จไหม ไม่สำเร็จนะครับมาจวนแจในเวลานั้น นะมันไม่สำเร็จ แต่ถ้าหากว่าฝึกมาก่อนว่ายน้ำเป็นมาก่อน เกิดไปเจอเรือแตกอย่างนั้นก็ไม่มีปัญหาก็ช่วยตัวเองได้ นี่ก็เหมือนกันเราคิดที่จะ ไปทำเอากุศลมาในเวลาจะตาย นะทำไม่เป็น <laughs> นะกุศลไม่ขึ้นจะบอกให้นะครับ <coughs> มันเป็นอนัตตาไม่ได้เป็นไปตามความปรารถนาของใครๆขึ้นอยู่กับเหตุกับปัจจัยแท้ๆ ไม่มีอะไรแล้วนะปัญหาที่สาม ทุกขปหานะวายมะปัญหา แปลว่าปัญหาเกี่ยวกับความพยายาม เพื่อการละทุกข์ พระราชารับสั่งถามว่าพระคุณเจ้านาคเสนพวกท่านย่อมพยายามเพื่อละทุกข์อดีตหรือไร พระนาคเสนหาไม่ได้มหาบพิตร พระเจ้ามิลินถ้ากระนั้นก็ย่อมพยายามเพื่อละทุกข์อนาคตหรือพระคุณเจ้า พระนาคเสนหาไม่ได้มหาบพิตร พระเจ้ามิลินถ้ากระนั้นก็ย่อมพยายามเพื่อละทุกข์ปัจจุบันหรือพระคุณเจ้า พระนาคเสนก็ ถวายพระพร วิสัต ตอบว่าหาไม่ได้พระมหาบพิตรคือปฏิเสธหมดเลย นะ <coughs> นะ ที่ถูกถามว่า ย่อมพยายามเพื่อละทุกอดีต แล้วก็ ตอบพระราชาว่าหาไม่ได้มหาบพิตรนะก็เกี่ยวกับว่า ทุกอดีตนะมันล่วงไปหมดแล้ว นะ หมดอันตรธานกันไปหมดแล้วจะมีอะไรให้ละอีกแล้ว นะ ทีนี้อนาคตล่ะ นะละทุกอนาคตหรือทุกอนาคตมันยังไม่มียังไม่เกิดขึ้นจะมีที่ไหน มาละได้ล่ะ นะครับก็ไม่มีให้ละเช่นเดียวกับทุกอดีตนั่นแหละ ทีนี้ทุกปัจจุบันล่ะ นะทุกปัจจุบัน พยายามเพื่อละทุกปัจจุบัน ทุกปัจจุบันก็ไม่ต้องพยายามที่ละทุกในที่นี้ก็อุปาทานขันธ์ห้า นะทุกปัจจุบันนะมาต้องถึงความแตกดับไปเป็นธรรมดาในเวลาตายไม่เห็นต้องไปละเลอะอะไร นะ เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นท่านจึงปฏิเสธไปหมดนะครับ พระนาคเสนกับพระเจ้ามิลินถ้าหากว่าพวกท่านไม่ได้พยายามเพื่อละทุกอดีตมิได้พยายามเพื่อละทุกอนาคตมิได้พยายามเพื่อละทุกปัจจุบันไซเมื่อเป็นเช่นนี้พวกท่านพยายามกันไปเพื่อประโยชน์อะไร นะเพราะว่าขึ้นชื่อว่าทุกข์มันก็ต้องตกอยู่ในการสาม นะเป็นของอาศัยปัจจัยเกิดขึ้น นะครับ ยังไม่ได้เหตุไม่ได้ปัจจัย นะ ก็ยังเป็นอนาคตอยู่พอได้เหตุได้ปัจจัยเกิดขึ้นก็เป็นปัจจุบัน ตั้งอยู่เป็นปัจจุบันแล้วก็ถึงความดับไปล่วงไปก็เป็นอดีตคราวนี้นี่เป็นอย่างนี้ นะทีนี้เมื่อพูดถึงว่าละทุกข์ละทุกข์นะ มันก็ต้อง ละ พ้นการ ได้จากไหนก็ต้องตกเนื่องอยู่ในการสาม ละทุกอดีตเลย อปฏิเสธ ทุกอนาคตเลยก็ปฏิเสธทุกปัจจุบันก็ปฏิเสธอีกนะและทีนี้พยายามกันไปทำไม น่าสงสัย นะครับ ความพยายามในการละทุกข์ นั้นไม่เป็นความพยายามที่ยิ่งใหญ่เหลือเกิน นะครับคิดดูอย่างนี้กันแล้วกันนะท่านทั้งหลาย ท่านจะเป็นพระอรหันต์นะ ไม่มีการเกิดอีก พูดง่ายๆว่า ถึงที่สุดแห่งทุกข์กันจริงๆท่านต้องบำเพ็ญ คือต้องใช้ความพยายาม สั่งสม เหตุปัจจัยที่เรียกว่าบารมีถึง อะไรแสนอสงไขยกัป นะเนิ่นนานนักหนา นะ แสนกัปไม่ใช่แสนอสงไขยกัปแสนกัปนะครับ เนิ่นนานนักหนา เพราะฉะนั้นจะต้องเป็นความพยายามยิ่งใหญ่จริงๆเลยนะครับ ถ้าหากว่าจะ เป็นพระ ปัจเจกพุทธเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแหม เวลาที่บำเพ็ญบารมีก็มากไปกว่านั้นอีกหลายเท่า นะครับเป็นอย่างนี้นะ ทีนี้เมื่อไม่ เป็นไปเปิดละทุกอดีตเป็นต้นการใดการหนึ่ง ล้วนแต่ปฏิเสธทั้งนั้นอย่างนี้แล้วพยายามกันไปทำไม นะให้มันเหนื่อยเปล่านะครับ พระเถระถวายพระพรตอบว่าขอถวายพระพร เพื่อประโยชน์อะไรนะหรือมหาบพิตร พวกอาตมาภาพย่อมพยายามเพื่อประโยชน์ข้อนี้คือทุกนี้พึงดับไปเสีย และทุกอื่นก็ไม่พึงเกิดขึ้น คือทุกนี้พึงดับไป นะพึงดับไปตามธรรมดาธรรมชาติของตน แต่ว่าดับไปแล้วทุกอื่นไม่เกิดขึ้น นั่นเพื่ออย่างนี้ นะ ทุกนี้นะมันดับไปตามธรรมดาธรรมชาติของตนอยู่แล้วเมื่อถึงคราว จุตินะครับ แต่ว่า ทุกอื่นไม่พึงเกิดขึ้นโดยเกี่ยวกับว่ามีปฏิสนธิอีก นะครับเป็นอย่างนี้ นี่แหละพยายามเพื่อการนี้ ท่านบอกว่าจุติของพระอรหันต์จุติจิตของพระอรหันต์ท่านเรียกว่าปัจฉิมจิต แปลว่าจิตดวงสุดท้าย จุติจิตของเรา ได้ชื่อว่าจุติก็เกี่ยวกับว่าเคลื่อนจากภพเท่านั้นเองเป็นเหมือนเคลื่อนด้วยนะ ไม่มีอะไรเคลื่อนจากภพนี้ไปสู่ภพหน้าแม้เพียงปลายเล็บท่านบอกว่าอย่างนั้น อะไรอะไรที่เกิดขึ้นในภพนี้ก็ดับไปหมดในภพนี้นั่นแหละไม่เหลือไปถึงภพหน้าหรอก ถ้าหากเห็นว่ามีอะไรเหลือไปถึงภพหน้าคนนั้นย่อม ถือ มิจฉาทิฏฐิอย่างหนึ่งคือสัตตทิฏฐิทิฏฐิว่ายังยืน เพราะฉะนั้นที่ คำว่าจุติที่แปลว่าเคลื่อนนะ มีความหมายแค่ว่าเป็นเหมือนเคลื่อนไม่ใช่เคลื่อนจริงๆนะเคลื่อนจากภพนี้ไปสู่ภพหน้าเป็นเหมือนเคลื่อนเพราะปรากฏว่าพอจุติจิตเกิดขึ้นนะครับคนนั้นมีภพใหม่ทันที จึงเหมือนกับว่ามีการเคลื่อนจากภพนี้ไปสู่ภพหน้า นะครับ เพราะฉะนั้นจุติจิตของเรานะ จึงไม่ชื่อว่าเป็นปัจฉิมจิต คือไม่ใช่จิตดวงสุดท้าย เพราะยังมีปฏิสนธิจิตมาสืบต่ออีกมีจิตต่อจากนั้นอีกมากมายเยอะแยะนับไม่ถ้วน นะครับ มีกันอยู่อย่างนี้นะครับ
อาจารย์คะ
แต่ว่าจุติจิตของพระอรหันต์เนี่ยเป็นดวงสุดท้ายจริงๆหมายความว่าพอ จุติจิตของท่านเกิดขึ้นและดับไปท่านไม่มีจิตอะไรมาสืบต่อจากนั้นเลย เป็นอย่างนี้นะครับ
อาจารย์คะอย่างทุกข์เนี่ยที่ว่าพึงดับไปเสียเนี่ยสงเคราะห์เป็นทุกข์ในปัจจุบันนี้ไม่ได้หรอคะ เนี่ยเขาบอกทุกข์พึงดับไปเสียคือเป็น
ถึงดับไปเสียนะคือไม่ต้องใช้ความพยายามเขาดับของเขาเองอยู่แล้ว นะไม่ต้องใช้ความพยายาม นะ เพราะฉะนั้น ความพยายามเพื่อละทุกปัจจุบันนะจึงไม่มีไงทุกปัจจุบันยังไงยังไงมันก็ต้องดับไปตามธรรมดาธรรมชาติ
ความหมายก็คือว่าคือพูดง่ายๆว่าตายแล้วไม่เกิดใช่ไหมคะ
ตายแล้วไม่เกิด
ถ้าตายแล้วไม่เกิดก็คือละทุกอนาคตก็คืออนาคตไม่มีขันธ์ห้าอีกแล้ว
ถูกมันคล้ายๆกับว่าจะดับทุกอนาคตเดี๋ยวฟังนะพอพูดอีกทีมันเหมือนอนาคต นะครับ พระเจ้ามิลินพระคุณเจ้านาคเสนก็แต่ว่าท่านมีทุกอนาคตอยู่หรือ เห็นไหมมาย้ำถึงทุกอนาคตเพราะว่าคำว่าและทุกอื่นไม่ก็ไม่พึงเกิดขึ้นมันก็ต้องเป็นทุกอนาคตสินะทุกอื่นก็คือทุกต่อไปนี้ไง ทุกปัจจุบันนี้หมดไปแล้วนะด้วยอำนาจของความตาย ทีนี้ทุกอื่นถ้าจะเกิดขึ้นมันก็ต้องเป็นทุกอนาคตคือต่อจากภพนี้ไป นะแล้วก็พยายามเพื่อไม่ให้ทุกอื่นที่ว่านี้ได้เกิดขึ้น <coughs> เนี่ยเพราะฉะนั้นพระเจ้ามิลินจึงรับสั่งถามว่าพระคุณเจ้านาคเสนก็แต่ว่าท่านมีทุกอนาคตอยู่หรือพระนาคเสนไม่มีหรอกขอถวายพระมพร นะ <coughs> เขาว่ามีอยู่ทุกอนาคตเวลานี้มันมีอยู่หรือ นะก็เป็นธรรมดาก็ต้องปฏิเสธว่าไม่มี นะ พระเจ้ามิลินพระคุณเจ้านาคเสนพวกท่านล้วนเป็นผู้ฉลาดเกินบัณฑิตที่พยายามเพื่อละทุกอนาคตซึ่งยังไม่มี นะคือเวลานี้ยังไม่มี แต่ว่าจักมี นะมีอยู่กับจักมีนะไม่เหมือนกันนะมีอยู่นะเป็นปัจจุบัน นะทุกอนาคตไม่ได้มีอยู่แต่ว่าจักมี นะครับทีนี้ พยายามปฏิบัติกันอยู่เพื่อไม่ให้ทุกอันนั้นเกิดก็เป็นคนที่ฉลาดเกินบัณฑิต ปฏิบัติเพื่อ ละทุกอนาคตซึ่งยังไม่มี เวลานี้ท่านกลับมาพูดถึงอนาคต เพราะฉะนั้นมันเหมือนขัดกันนะ ทีแรกที่ปฏิเสธบอกว่า ถ้ากระนั้นย่อมพยายามเพื่อละทุกอนาคตหรือพระคุณเจ้าพระนาคเสนน่าจะตอบว่าใช่มหาบพิตรก็กลับ ตอบว่าหาไม่ได้มหาบพิตร ไอ้ที่ท่านตอบไปก่อนอย่างนี้ก็เกี่ยวกับว่า เวลาปฏิบัติในเวลานี้นะ ไม่ได้เป็นไปเพื่อละทุกอนาคตอะไรเพราะว่าทุกอนาคตมันยังไม่มี นะแต่ทีนี้มายอมรับอีกทีเพื่อละทุกอนาคตจริงนะนั่นก็คือว่า ทำไม่ให้มีคำว่าละในที่นี้คือทำไม่ให้มี นะครับ พระนาคเสนขอถวายพระพรพระองค์ทรงมีพระราชาฝ่ายตรงข้ามบางพระองค์ผู้เป็นข้าศึก ศัตรูผู้รุกรานอยู่หรือไม่ พระเจ้ามิลินใช่มีอยู่พระคุณเจ้าคือต้องมีพระราชาฝ่ายตรงข้ามที่คอยจ้องจะเล่นงาน พระนาคเสนขอถวายพระพรพระองค์รับสั่งให้ขุดคูเมืองให้ก่อกำแพงให้สร้างประตูเมืองให้สร้างป้อมให้เก็บเกี่ยวข้าวไว้ ในเวลานั้นคือในเวลาที่ข้าศึกรุกรานหรือ คือพอข้าศึกมารุกรานแล้วขุดคูกันได้แล้ว นะก่อกำแพงกันได้แล้วป้องกันเมือง สร้างประตูเมืองสร้างป้อมอ้าว นะสั่งสมเสบียง <laughs> นะทำกันในเวลานั้นหรือไร พระเจ้ามิลินหาไม่ได้พระคุณเจ้ากิจมีการให้ขุดคูเมืองไว้เป็นต้นนั้นจำต้องเตรียมการเสียตั้งแต่เนิ่นๆทีเดียว นะพระนาคเสนขอถวายพระพร พวกพระองค์ทรงศึกษาในเรื่องช้างทรงศึกษาในเรื่องม้า นะ <coughs> ทรงศึกษาในเรื่องรถ ทรงศึกษาในเรื่องธนู นั่นก็เกี่ยวกับการรบทั้งนั้นนะพลช้างพลม้าอะไรต่ออะไร ทรงศึกษาในเรื่องหอกก็ในเวลานั้นหรือคือในเวลาที่มีข้าศึกมาประชิดเมือง พระเจ้ามิลินหาไม่ได้พระคุณเจ้ากิจมีการศึกษาในเรื่องช้างเป็นต้นนั้นจำต้องเตรียมการเสียตั้งแต่เนิ่นๆทีเดียว พระนาคเสนก็ย้อนออกมังกราวนี้เพื่อประโยชน์อะไรหรือ พระเจ้ามิลินเพื่อประโยชน์คือการป้องกันภัยอนาคตนี่เสียยอม นะ เวลานี้ไม่มีแต่มันจักมีป้องกันเอาไว้ พระนาคเสนขอถวายพระพรภัยอนาคตมีอยู่หรือ คือมีอยู่ในเวลานี้หรือพระเจ้ามิลินยังไม่มีหรอกพระคุณเจ้าคราวนี้พระนาคเสนเอามั่งนะ <coughs> ขอถวายพระพรพวก พระองค์ล้วนเป็นผู้ฉลาดเกินบัณฑิต <laughs> ย้อนคำพูด ของพระเจ้ามิลินบ้างที่ทรงเตรียมการเพื่อป้องกันภัยอนาคตซึ่งยังไม่มี พระเจ้ามิลินขอท่านจงกระทำอุปมาให้ยิ่งอีกหน่อยเถิด ตอนนี้พระเจ้ามิลินชักจะเกิด อะไรนะจะพูดว่าอะไรมันก็ได้ <laughs> ในคำอุปมา <coughs> ก็อยากจะฟังอุปมาที่มันมากกว่านั้น พระนาคเสนขอถวายพระพรมหาบพิตรพระองค์จะทรงสำคัญความข้อนั้นอย่างไรคือจะทรงเข้าพระทัยในเรื่องนี้อย่างไรนั่นเอง พระองค์ทรงเกิดกระหายน้ำในเวลาใดพระองค์ก็รับสั่งให้เขาขุดบ่อน้ำให้ขุดสระให้ขุดตะพังน้ำหมายพระทัยว่าเราจักดื่มน้ำในเวลานั้นหรือ นะ ทรงหิวขึ้นมาก็ถึงค่อยให้เขาขุด บ่อน้ำอะไรอย่างนี้นะครับทำกันในเวลานั้นหรือ พระเจ้ามิลินหาไม่ได้พระคุณเจ้ากิจมีการให้ขุดบ่อน้ำเป็นต้นจำต้องเตรียมการเสียตั้งแต่เนิ่นๆทีเดียวพระนาคเสนเพื่อประโยชน์อะไรหรือพระเจ้ามิลินเพื่อประโยชน์คือการป้องกันความกระหายในอนาคตพระคุณเจ้าคือต่อไปมันเวลานี้มันยังไม่กระหายแต่ต่อไปก็จะต้องกระหาย พระนาคเสนขอถวายพระพรก็ความกระหายในอนาคตมีอยู่หรือคือมีอยู่ในเวลานี้หรือพระเจ้ามิลิน รับสั่งว่ายังไม่มีหรอกพระคุณเจ้าพระนาคเสนก็สำทับทีเดียวว่าขอถวายพระพรพวกพระองค์ล้วนทรงเป็นผู้ฉลาดเกินบัณฑิตที่เตรียมกิจมีการให้ขุดบ่อน้ำเป็นต้นนั้น ไว้เพื่อประโยชน์คือการป้องกันความกระหายในอนาคตซึ่งยังไม่มี พระเจ้ามิลินขอท่านจงกระทำอุปมาให้ยิ่งอีกหน่อยเถิดยังไม่พอพระทัยด้วยอุปมาเพียงแค่นั้น พระนาคเสนขอถวายพระพรพระองค์จะทรงสำคัญความข้อนั้นอย่างไร พระองค์ทรงเกิดหิวข้าวขึ้นมาในเวลาใดพระองค์ก็รับสั่งให้ไถนา ให้หว่านข้าวสาลีหมายพระทัยไว้ว่าเราจะกินข้าวในเวลานั้นหรือ พระเจ้ามิลินหาไม่ได้พระคุณเจ้ากิจมีการให้ไถนาเป็นต้นนั้นจำต้องเตรียมการเสียตั้งแต่เนิ่นๆทีเดียว พระนาคเสนเพื่อประโยชน์อะไรหรือ พระเจ้ามิลินเพื่อประโยชน์คือการป้องกันความหิวในอนาคต นะก็ทำนองเดียวกันนั่นนะท่านก็ว่าต่อไปว่าขอถวายพระพรก็ความหิวในอนาคตมีอยู่หรือ พระเจ้ามิลินยังไม่มีหรอกพระคุณเจ้า พระนาคเสนขอถวายพระพรพวก พระองค์ล้วนทรงเป็นผู้ฉลาดเกินบัณฑิต ที่เตรียมการเพื่อประโยชน์คือการป้องกันความหิวในอนาคตซึ่งยังไม่มีพอมาถึงตอนนี้พระเจ้ามิลินก็ทรงพอพระทัย นะโดยอุปมาเหล่านั้นพระคุณเจ้านาคเสนท่านตอบสมควรแล้วรับสั่งว่าอย่างนี้นะ ทุกในที่นี้ท่านหมายถึงอุปาทานขันธ์ห้า ขันธ์ห้าอันเป็นที่ตั้งของอุปาทานคือกิเลสยึดมั่น ว่าเป็นเราเป็นต้นนะครับ นะเพราะว่าทุกอะไรที่มันนอกเหนือไปจากอุปาทานขันธ์เนี่ยมันไม่มีแล้วล่ะนะครับ อุปาทานขันธ์ในปัจจุบันนะไม่ต้องใช้ความพยายาม ถึงคราวตายก็ต้องดับแตกดับไปเอง นะอนาคต จริงอยู่ นะครับ เราปฏิบัติเพื่อความไม่เกิดขึ้น นะ แต่ว่า เวลานี้ก็ยังไม่มี เพราะฉะนั้นการปฏิบัติจึงเป็นเพียงการเตรียมการแต่เนิ่นๆนะครับ นะเกี่ยวกับว่าพอ ถึงคราวจุติ จิตนั้นดับลงไปแล้วไม่มีปฏิสนธิมาสืบต่อ ต้องอย่างนั้น จึงการนี้นะการเตรียมการแต่เนิ่นๆเนี่ยแม้เตรียมกัน นานนะครับเป็นกับว่างั้นเถอะ นะ อย่างละ พระธรรมพระนิพพานในแจ้งละกิเลสเป็นบางส่วนสำเร็จเป็นพระโสดาบันแล้วก็ยังไม่เสร็จกิจเลยคิดดูสินะครับยังต้องปฏิบัติต่อไปอีก แต่อย่างน้อยปฏิสนธิของผู้เป็นพระโสดาบันนะครับน้อยลงแล้วอย่างมากที่สุดก็7 ครั้งเท่านั้น นะครับ เทียบกับสังสารวัฏของปุถุชนที่ยังหาที่สุดไม่ได้นับว่าน้อยเหลือเกิน7 ครั้งนะครับ นะจะให้เด็ดขาดกันไปเลยก็โนน นะบรรลุอรหัตมรรคอรหัตผล เป็นพระอรหันต์กล่าวนี้พอจุติจิตเกิดขึ้นดับไปไม่มีปฏิสนธิสืบต่อไปอีก เรียกว่าพบความสวัสดีแน่นอน ความไม่สวัสดี ไม่มีอะไรนะครับก็คือไอ้ตัวอุปาทานขันธ์นี่แหละ พอมีอุปาทานขันธ์นะครับ ไม่มีความสวัสดีเลยนะครับ ตั้งแต่เกิดมา แต่เรามองข้ามเพราะมันมีอารมณ์ภายนอกยั่วให้สนใจรูปสวยสวยเสียงเพราะเป็นต้น นะคนนั้นคนนี้ซึ่งเป็นที่รักของเรา ไม่เคยเหลียวมาดูเลยว่าวันๆเรา มีภาระเกี่ยวกับขันธ์ของเรายังไงบ้าง ไม่ล้างหน้าก็ไม่ได้ต้องล้างไม่แปรงฟันก็ไม่ได้ต้องแปรง นะไม่กินก็ไม่ได้ต้องกินไม่ดื่มก็ไม่ได้ต้องดื่ม นะไม่นั่งไม่ยืนไม่เดินไม่นอนได้ไหมก็ไม่ได้ต้องคอยผลัดเปลี่ยนอิริยาบถ นะครับ ถึงคราวเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องพยาบาลอะไรกันไป นะ <coughs> เป็นภาระแค่รูปขันธ์ ก็จารณัยไม่หมดแล้ว ถ้าหากว่าไม่เกิดได้แม้เป็นความสวัสดีจริงๆนะ <coughs> จบปัญหาที่3ได้เวลาพักกันสัก10 นาทีนะครับ
อาจารย์คะอย่างฟังธรรมเนี่ยค่ะถือว่าเป็นการเตือนหรือว่าป้องกันได้ไหมคะ
ส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่า เราเนี่ยไม่ใช่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะเราต้องฟังธรรม เราจึงจะสำเร็จประโยชน์ อย่างทั้งหลายได้ คนไม่ฟังธรรม นะแม้ทาน